Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Namassāmi. Namāmi.
กระผม นายชัยณรงค์ ฤทธิ์วงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต 3 ในนามคณะผู้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และการติดตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
การแก้ไขปัญหายาเสพติดนี่มันมียุทธศาสตร์อยู่สองยุทธศาสตร์นะ คือหนึ่ง การป้องกัน อันที่สอง การปราบปราม นะ ก็ขอปรับ mindset พวกเราว่า เราจะดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของการป้องกันเท่านั้นนะครับ การปราบปรามเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ เจ้าพนักงานตำรวจ และเจ้าพนักงานทางปกครอง
ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งเราเป็นผู้บริหาร เราเป็นครูที่รับผิดชอบ